เรื่องราวใดที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขใจนะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความร่าเริงแจ่มใสในเวลาใกล้ๆนี้นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นพลังงานของใครนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่คุณอาจจะเคยไปมูเตลูไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก่อนหน้านี้ถ้าหากใครได้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา นั่นแหละสิ่งที่คุณกำลังขอกำลังจะได้รับนะ สิ่งที่คุณขอมาแล้วกำลังจะได้รับตามที่คุณ ร้องขอนะ คุณกำลังจะสมหวังในเรื่องของการขอพรนะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักหรือโชคลาภก็ตาม สิ่งเหล่านั้นคุณกำลังจะได้รับนะ ในไม่ช้านี้ แล้วก็ความวิตกกังวลที่ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเคยมีความวิตกกังวลในเรื่องของใดๆก็ตามนะ มันกำลังจะถูกคลี่คลายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มพูน เอามาใช้กับการงาน เอามาพัฒนาตัวเองนะ นั่นแหละสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะส่งผลให้คุณเห็นว่าที่คุณได้ลงแรงศึกษาไปลงทุนลงเสียเวลาที่ไปศึกษาหาความรู้ค้นคว้าต่างๆนานา มันไม่ได้สูญเปล่านะ มันกำลังจะทำให้หน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ลงมือทำอยู่นั้นกำลังจะส่งผลให้คุณเห็นว่ามันก้าวหน้ามีความพัฒนาแล้วก็ความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ส่วนใครที่อยู่เป็นโสดมานะ โสดมาสักพักหนึ่งเหมือนกับรอคอยใครหรือ กำลังรอคอยใครเกิดขึ้นนะ หรือบางคนก็เหมือนกับอยู่ชอบอยู่คนเดียวเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละมันเป็นสัญญาณให้คุณรับรู้ว่าคู่ของคุณกำลังจะเข้ามา บางคนก็ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อให้คู่ที่มีบุญบารมีเท่าเทียมกันเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะเป็น สัญญาณที่ทำให้คุณรับรู้ว่าคู่ของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ และเรื่องราวต่างๆที่คุณจะได้ตัดสินใจนะ ไม่ว่าคุณจะ แน่ใจหรือเปล่าที่คุณได้ทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือเรื่องใดๆก็ตามที่คุณได้ตัดสินใจ ทำลงไปนะ มันก็จะเป็นผลดีนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอาจจะลังเลว่าไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่านะ แน่นอนค่ะ บางคนอาจจะลงทุนทำงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ นั่นแหละค่ะ มันกำลังจะส่งผลดีให้คุณนะ ไม่ต้องลังเลไม่ต้องกังวลได้เลยนะ ส่วนในเรื่องของการงานที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะ ไม่ค่อยเห็นผลที่ตอบรับออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ ก็บอกได้เลยว่ามันกำลังจะเปลี่ยนไปนะ การงานที่คุณเคยลงแรงเอาไว้นะคะ มันเคยเหน็ดเหนื่อยก่อนหน้านี้ ตอนนี้กำลังจะมีความสำเร็จก้าวหน้าเกิดขึ้นนะ หรือใครที่รอคอยเรื่องของการงานการเงินความรัก ข่าวดีกำลังจะเข้ามาแล้ว มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะ สิ่งที่คุณเคยเจออุปสรรคปัญหาหนักๆมา มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ คุณกำลังจะได้ออกจากปัญหาต่างๆนานานะ สิ่งที่คุณไม่สบายใจนะ คุณกำลังจะได้เดินออกจากปัญหาเหล่านั้นนะ ความวุ่นวายต่างๆนานา บางคนก็ตัดสินใจ ย้ายงานออกงานอะไรเงี้ย เพราะความไม่สบายใจหรือในแผนกอาจจะมีคนที่คอยขัดแข้งขัดขาอะไรเงี้ย คุณทำให้คุณไม่มีความสบายใจ มีความวิตกกังวลก่อนหน้านั้น มันกำลังจะถูกคลี่คลายนะคะ ศัตรูอะไรที่เคยให้ร้ายกับคุณนะ ตอนนี้เขาอาจจะแพ้ภัยคุณไปแล้ว หรือทำอะไรคุณไม่ค่อยได้นะคะ การที่คุณเคยเอาใจใส่ในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือว่าความรักหรืออะไรก็ตาม มันกำลังจะส่งผลให้คุณอย่างยุติธรรมเหมือนกันนะ คุณกำลังจะได้เจอความรักดีๆเข้ามา คนที่เข้ามานั้น เขาจะมีความจริงใจ เขาจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ก็เขาก็เหมือนกับรอคอยคนหนึ่ง รอคอยความรักที่มีความมั่นคง ซึ่งก็ได้มาเจอกันกับคุณแล้วนะคะ ต่างคนต่างต้องการรักที่มั่นคงเกิดขึ้นนะ ก็จะได้เจอกันแล้วนะคะ คุณจะได้เดินออกจากปัญหา สิ่งที่คุณได้เจอมาก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่แสนสาหัสพอสมควรนะ ไม่ว่าจะบางคนอาจจะโดนถูกหักหลัง ถูกเอาเปรียบเรื่องใดก็ตาม ก็มันจะได้จบลงแล้วนะคะกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีนะ แล้วก็ดวงคู่ก็ขึ้นมานะ คนที่เข้ามาแน่นอนเลยว่าอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณแล้วนะตอนนี้นะ เขาจะเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาเป็นคู่คิดเป็นคู่ ที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้นน่ะ ความสุขกายสุขใจเกิดขึ้น ช่วยกันคิดหาหนทางแก้ปัญหา จากที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะ ช่วยกันวางแผนอนาคตร่วมกันนะ สิ่งที่คุณอาจจะมีความลังเลมืดมนในบางเรื่องที่จะตัดสินใจ เขาคนนั้นจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณเป็นอย่างดีนะ สิ่งที่มันติดขัดมันก็จะคลี่คลายไปในที่สุด เขากำลังจะเดินทางเข้ามาแล้วนะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งนะ ในเรื่องของการงานด้วย แล้วก็เขาเป็นคนที่เอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเลยนะ ใครที่รอคอยคนรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ มีโอกาสที่จะมีความสุขได้พบเจอกันนะ สิ่งที่มันเป็นอะไรปัญหาค้างคาก่อนหน้านั้น ที่ไม่สบายอกสบายใจ คุณจะได้รับการแก้ไขนะ มาช่วยกันมาคุยกันให้เป็นการแก้ปัญหา แล้วก็สร้างฐานะสร้างความมั่นคงเกิดขึ้น คุณจะได้รับการช่วยเหลือของใครบางคนนะ บางคนก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้คุณได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ นานาเกิดขึ้นนะ ชีวิตคุณมันจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น อย่างน้อยๆก็เริ่มที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆ ที่มันทำให้คุณอึดอัด มีความให้คุณวิตกกังวลก่อนหน้านั้นก็ตามนะ บางคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจในเรื่องของความรัก ก็จะมีคนเข้ามาดามหัวใจ มีคนเข้ามารักษาคุณนะ ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณเกิดขึ้นนะ แล้วคุณก็จะมีความสุข แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปมาก ความรู้สึกของคุณจากที่อดีตเคยผ่านความเสียใจเจ็บช้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ เรื่องการเงินการงานก็ติดๆขัดๆ นั่นแหละค่ะ ช่วงต่อไปนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปแล้วนะ ขอให้คุณเดินออกมาจากตรงนั้นเลยไม่ต้องวิตกกังวลนะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานอะไรต่างๆนานา มันจะมีช่องทางเกิดขึ้นนะ ให้คุณได้เห็นว่าคุณสามารถแก้ปัญหาได้ แล้วก็ออกไปจากจุดที่แย่ๆได้เหมือนกันนะคะ ก็พลังงานเป็นอย่างนี้ถ้าใครตรงก็น้อมรับพลังงานได้เลยนะคะ ชื่นชอบพลังงานเม้นน้อมรับได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดไลค์กดบันทึก กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ